สวัสดีอีกรอบนะคะ เรามาฝึกพูดภาษา norsk กันค่ะ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ หก เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det sjette august to tusen og tjueen. Sjette august to tusen og tjueen. Sjette august to tusen og tjueen. หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า I dag er det sjette i åttende tjue tjueen. Sjette i åttende tjue tjueen. Sjette i åttende tjue tjueen. ถ้าสมมติว่าฟังแล้วมันเร็วก็กลับไปฟังใหม่ได้นะคะ ฟังบ่อยๆ ฟังซ้ำๆก็จะเกิดความชำนาญมากขึ้นแล้วค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะ ตลอดทั้งเดือนสิงหาก็เหมือนที่พูดไปแล้วว่า ครูนั่งที่สวนนะคะ แล้วก็กินขนมไปด้วย แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าครูลงคลิปวันนี้ ครูน่าจะนั่งอยู่ที่นอร์เวย์แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนกินขนมด้วยกันค่ะ ขนมโรยเพื่อนนะคะ มีใครชอบไหม อืม กินเผื่อทุกคนนะคะ ขนมโรยเพื่อนค่ะ อืม เจอกันพรุ่งนี้เรียนต่อวันที่เจ็ดนะคะ สวัสดีค่ะ